ค่ะร้านพูลูนยางแตกนะคะ นี่เลยค่ะมาอัปเดตล้อมือสองเข้าใหม่นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทเลยค่ะนะคะ นี่มีล้อออฟโรดด้วยนะคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้ยางปี 23 ค่ะนะคะ TC 005 กว้าง 8.5 ล้อเมกานะคะ ราคาถูกๆเลยนะคะ ก้านยกค่ะแม็กเวลนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะนะคะ เดี๋ยวถ่าย 4,900 ให้ชมนะคะ มาเริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้แม็กออฟโรดขอบ 16 นะคะ สวยมากนะคะล้องานนะคะ ยาง 265 70 16 ปี 23 ค่ะ ล้อสวยกิฟยางสวยกิฟมือสองนะคะ ไม่มีตำหนิเลย สวยมากนะคะ ชุดนี้ไม่มีตำหนิเลยค่ะ ใครหานะคะ ลายนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยางปี 23 ดอกยางสวยๆ ล้อสวยกิฟเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 13,900 บาทค่ะนะคะ 13,900 บาท ออฟโรดสวยๆนะคะ ราคาเพียง 13,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็กเมกาออฟโรดขอบ 20 นะคะ นี่เลย อันนี้เป็นแม็กเมกาออฟโรดขอบ 20 ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ขอบ 20 นะคะ กว้าง 9.5 นะคะ ยาง 275 55 20 ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทค่ะนะคะ 12,900 บาทนะคะ มาด้านหลังเลย ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกล้อเพิ่งมานะคะ เช็ดยังไม่เสร็จ ล้อยังเช็ดไม่เสร็จอาจจะเลอะนิดนึงนะคะ นี่เลย ชุดนี้แม็กเวลออฟลึกล้อสวยเลยค่ะ ล้อเงากิฟยางตีแถมนะคะ แม็กพร้อมยางชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ 5,900 บาทนะคะ ได้แม็กพร้อมยาง4ล้อแบบนี้เลยค่ะนะคะ 5,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ TE 37สีดำหยอดแดงนี่ค่ะ สีดำหยอดแดงนะคะ ยางปี 23 ตีแถมค่ะ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาท ได้แม็กพร้อมยาง4ล้อนะคะ 4,900 บาทค่ะนะคะ อันนี้แม็ก5รู <coughs> 5รูสเปคใส่แล้วไม่ล้นนะคะ เสียงหายนะคะ5รูนะคะ สเปคใส่แล้วไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ขอบ 17 ค่ะ ลูกค้าหาล้อใส่แล้วไม่ล้นงบประหยัดนะคะ ชุดนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทค่ะนะคะ 4,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะล้อ5รูสเปคใส่แล้วล้อไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ 4,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี เสียงหายนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ แม็ก TE 37หยอดแดง นะคะล้อสวยมากเลยชุดนี้ยาง255 50 18ค่ะ นะคะยาง50นะคะนี่เลยดอกยางยังดีอยู่ อาจจะเลอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังเช็ดไม่เสร็จ TE หยอดแดงล้อสวยๆเลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทค่ะนะคะ 5,900 บาท ชุดนี้คุ้มมากนะคะ 5,900 บาทค่ะนะคะ ชุดนี้แม็กเวลกว้าง 9.5 4 วง หน้าหลังกว้างเท่ากันเลย ยาง 245 45 18 4 เส้นนะคะ ยางปี 22 ยางตีแถมไปนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาทนะคะ เป็นออฟลึกกว้าง 9.5 4 วงนะคะ ชุดนี้ 5,900 บาทค่ะ ชุดนี้ Mac TE 37นะคะ TE 37ยางไทยดีซินตินะคะ2 4 5 4 5 18 คู่หลัง 275 40 18 นะคะกำลังจะดูปียางให้นะคะ ลืมดูนะคะ ชุดนี้ยางปี 22 ค่ะ ยางปี 22 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ 5,900 บาท ยางเซ็ตด้วยนะคะ เลอะนิดนึงนะคะ ยังเช็ดไม่เสร็จนะคะ นี่ยางเซ็ตค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลออฟลึกล้องาน N5 ออฟลึกออฟกะละมังเลยนะคะล้องานหนุ่มเม้ง N5 ค่ะ ยางปี 22 นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ชุดนี้นะคะล้อเงาเงาเลยแม็ก N5 งานหนุ่มเม้ง อันนี้จะออฟลึกมาก ออฟจะลึกแบบนี้เลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มี TC 005นะคะ กว้าง 8.5 สเปคไม่ล้น นี่เลย ชุดนี้ Mac TC 005 กว้าง 8.5 4 วงนะคะ ยางเป็น 245 45 18 นะคะ ลืมดูปียาง ยาง 245 45 18 4 เส้นค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 24 นะคะ นี่เลย ยางปี 24 ค่ะ นะคะ กว้าง 8.5 สเปคไม่ล้น TC 005 ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทค่ะนะคะ 9,900 บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ก้านยก SUV กว้าง 9 ออฟ 0 รัดด้วยยางโตโย ยางโตโยใช้ยาวๆเลย 265 60 18 นะคะ ปี 20 นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาท เป็นล้อก้านยกกว้าง 9 ออฟ 0 นะคะ 8,900 บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ เป็นแม็กเวลออฟลึก ยางดอกแน่นทุกเส้นเลย ออฟลึกนะคะ ออฟลึกมากเลย แม็กยางปี 22 นะคะ ยางสวยค่ะ ยางดอกแน่นทุกเส้นเลยนะคะ นี่เลย แน่นทุกเส้นนะคะ ชุดนี้ ราคาอยู่ที่ 7,900 บาท แม็กเวลออฟลึกยางดอกหนาทุกเส้น 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเฉพาะล้อที่เข้าใหม่นะคะ ส่วนที่ร้านล้อมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะออฟโรดก็มีนะคะ ฝั่งนู้นออฟโรดมีเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ร้านพูลลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 096 881 1156 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ 0968811156 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าร้านรับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ มีค่าส่งแล้วก็มีปลายทางนะ หรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านนะคะ เข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลลูนยางแตกค่ะ GPS มาถึงหน้าร้านเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ